สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ
กับข้าวแม่ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
เป็นรายการเดียวที่ให้เห็นความอบอุ่นความผูกพันระหว่างแม่กับลูก
ใช่ค่ะ
ลูกกับแม่
อือฮึ
และยังอยู่ในช่วงของซีซั่นนี้ครับท่านผู้ชมครับซีซั่นพิเศษที่เราจะเชิญแม่ของซุปตา
ค่ะ อาหา
มาทำกับข้าวด้วยกันเมนูที่ลูกเคยทานเมนูที่แม่เคยทำให้ลูกหรือเมนูที่ลูกเคยทำให้แม่ทานอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อ่าอะไรอย่างนี้
มาแลกเปลี่ยนกันในการเรา
ค่ะแล้ววันนี้เป็นไง
บ้างเล็กน้อย
วันนี้เป็นไง แขกรับเชิญของเรา
วันนี้นี่ต้องบอกว่า3 generation แล้ว เป็นบุคคลสำคัญของวงการตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ค่ะ อ่า
คือแม่ทุม
แม่ทุมพ่อรอง
และพ่อรอง และก็มาถึงน้องยุ้ย
น้องยุ้ย
น้องยุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นนางเอกเยอะมากและเป็นนักร้องด้วย
เป็นนักร้องด้วย
ทีนี้
แล้วตอนนี้มีน้องพริม
น้ องพิม
น้องพริมน่ารักมาก เราเพิ่งแอบมองเห็นเมื่อกี้
น่ารักมากก็ว่า คุยน่ารักมาก
ไปพบเขาเลยไหม
ไปพบเขาเลยไหม
ขอต้อนรับแขกของเราเลยนะคะน้องยุ้ยและน้องพริมค่ะ
ครับ
แม่ยุ้ยและน้องพริมค่ะ
<laughs> สวัสดีค่
เชิญค่ะสวัสดี
สวัสดีครับยุ้ยสวั
ะ
ค่ะ
สดีสวัสดีมา
สวัสดีค่ะสวยๆ
เชิญเลยค่ะ
เชิญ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 
ลูก
พริมจ๋านั่งตรงนี้เลยลูก
เชิญ เป็นไงบ้างยุ้ย
ค่ะ
สบายดี
สบายดีเป็นหวัดนิดหน่อย
แล้วอาการแม่เป็นยังไงบ้าง
เสียงขึ้นจมูก
คุณแม่ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงประมาณปีที่แล้ว
อืม
เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า
ใช้วิธีการรักษาแบบไหนคือยัง รักษาทั้งแพทย์แผนปัจจุบันหรือโบราณด้วย
รักษาแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ว่าช่วงที่แม่ทรุดลงไปเลยที่หนักๆก็คือแบบเหมือนไม่รับรู้อะไรแล้ว อันนั้นนะคะยุ้ยถึงตัดสินใจ หาทางเลือก
อืม
เป็นแพทย์ทางเลือกอ่ะเราใช้แพทย์ทางเลือก
ใช่ค่ะก็คือจะใช่ค่ะก็จะมีผู้ที่มีพระคุณเราเนี่ยค่ะก็ให้ยาที่เป็นเกี่ยวกับเห็ดพิมานเนี่ยมาให้คุณแม่ทาน
อืม อืม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนะไม่เคยสนใจแต่พอแบบคุณแม่ทรุดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะมันต้องลองทุกอย่างปรากฏว่าคุณแม่ดีขึ้น
ครับครับ
อืม
ภายใน2 เดือนคุณแม่แบบจากที่แบบนอนตาลอยไม่สนใจก็คือกลับมาจำเราได้แล้วก็พูดคุยได้อะค่ะ
อืม
แต่ครอบครัวนี้ผมว่าเป็นครอบครัวที่ใช้ความรักดูแลกัน
อืม จริงพี่เอกใจใช้ใจ
ตลอด คือพอเห็นพ่อเมื่อไหร่ต้องเห็นแม่เมื่อนั้นคือเขาเป็นคนที่ไม่
อืม
ค่ะ
เคยห่างกันเลย
และต้องบอกว่าอบอุ่นไม่ใช่ว่ารักกันเฉพาะในครอบครัว
ค่ะ
วงการบันเทิงทุกวงการทุกครอบครัว
ก็ถึงเป็นพ่อเป็นแม่เราอ่ะ
เป็นครอบครัวของยุ้ยเลยก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะมาถึงวันนี้มาถึงน้องพิมพ์ละ
นางพลีชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะ
เอ๊ะเรายังไม่รู้จักเลย
ชื่อน้องพิมค่ะ
อะไรนะคะ
น้องพิมค่ะ
น้องพริมเป็นลูกของใครคะ
แม่ยุ้ยค่ะ
คุณพ่อคะ
ลุงโด
ลุงโดงอ๋อ
ลุงโด
เดี๋ยวทำไมเรียกลุงโด่งอ่ะ
อ๋อ
เรียกป๊าป๊านั่นแหละค่ะแต่เวลาตอบว่าใครเป็นพ่อชอบบอกว่าลุงโด่ง
แต่ ลุงโด่งอ๋อ
อ๋อน้องพิมพ์อายุกี่ปีแล้วคะ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
5 ขวบ
คะ
ครึ่งค่ะ
5 ขวบครึ่งเป็นสาวแล้ว5
5 ขวบครึ่งค่ะ
ขวบครึ่ง
5 ขวบครึ่งแล้ว
อ่ะเมื่อก่อนเราอ่ะ
อ๋อ
แต่หน้าเนี้ยเราก็เป็นลูก
ค่ะ
เวลามาเปลี่ยนบทบาทเป็นแม่เนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหมยุ้ยลูก
มากมากมายเลยค่ะเปลี่ยนแบบทุกอย่างเลยค่ะคือเราย้อนไปนึกถึงแม่เราแบบ
อื ม ดูแลเรา
หูแม่นี่แบบสุดยอดแล้วอ่ะคือเข้าใจความรู้สึกแม่จริงๆโทรออกไปข้างนอกก็จะโทรตลอดว่ากลับกี่โมงจะกินอะไรยังไงคือจะห่วงตลอด
อ๋อ อ๋อ ตอนนั้นเรารู้สึกแม่ทำไมจู้จี้จุกจิกกับชีวิตเราจัง
คือบางทีก็ถามใช่คือ
เนาะตอนนั้นเนาะ
ช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็มีแหละทุกคนนะคะ
เออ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 
ในความรู้สึกยุ้ยยุ้ยว่าแม่ดุไหมแม่ทุมดุไหม
ดุค่ะ
เสียงแม่น่ากลัวแม่
เสียงดัง
แต่จริงๆแม่เป็นคนที่ใจดี
ใช่ค่ะ
ใช่
มากๆเลยอะ
ใช่ค่ะ
แม่เป็นผู้หญิงที่เสียงน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ
เนาะ
อะไรอะเนี่ยจะมาทำไมเนี่ยเอาไปเอาข้าวกินนี่ข้างในเนี่ยกินข้าวไปแล้วเนี่ยมานั่งทำไมข้างนอกเนี่ยไปเข้าข้างใน
เออ เออ
ใช่
เนี่ยคือเสียงดังอะแต่ให้
แบบนี้เลยใช่ค่ะ
เสียงห้าวเสียงมี power
ใช่ค่ะ
เสียงมีพลัง
เดี๋ยว ถามน้องพิมพ์หน่อย แม่ดุไหมลูก
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุ
ไม่ดุเลย
น่ารักที่สุด
ค่ะ
ลุงโด่งเนี่ยลุงโด่งไม่ดุเหรอ
ไม่ดุค่ะ
อ๋อ
อ่ะตอนนี้เราเหมือนเห็นน้องยุ้ยแบบ เหมือนออกจากวงการไปเลย
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้รับงานในวงการไม่รับงานหรือว่ามาทุ่มเทดูแลเรื่องครอบครัวอย่างเดียวยังไงบ้าง
ไม่ค่อยได้เห็นหน้า อืม
คือที่แบบหายไปจริงๆก็คือตั้งแต่แต่งงานแล้วก็มีลูกจนลูกประมาณ5ขวบถึงกลับมารับงาน
ค่ะ
ยุ้ยบอกอย่างหนึ่งคือบ้านยุ้ยอะเมื่อก่อนอาจจะดูเหมือนคนเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีกันแค่ยุ้ยโด่งน้องพริมแล้วก็คุณตาแค่นี้อยู่กันแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยยุ้ยไม่สามารถที่จะไปไหนโดยที่แบบ
อืม
ไม่เอาลูกไปหรือไม่อยู่กับลูกได้เลย
อ
อืม
คือเราดูกันเองคือยุ้ยกับโด่ง
ืม
อ่า
สลับกันอยู่แค่นี้ทุกครั้งที่พี่เลี้ยงดูแลลูกเราก็จะต้องอยู่ด้วยไม่ยุ้ยอยู่ก็ต้องโด่งอยู่อย่างช่วงแรกๆที่ลูกเริ่มเข้าโรงเรียนใหม่ๆเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
คือไปส่งปุ๊บ แทบจะไม่ได้กลับบ้านด้วยซ้ำคือบางที
คือต้องหาอะไรทำแถวนั้น
ใช่ก็อยู่แถวนั้นเพราะว่าแบบช่วงแรกๆเนอร์เซอรี่อย่างเงี้ยเขาก็ยังงอแงเราก็แอบ
อืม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 
เราก็กังวลบางทีก็แบบยืนส่องประตูลงห้องเรียนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นอย่างนั้นคือเรียกว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นคุณแม่แบบเต็มเวลา
อื
ผู้หญิงเนี่ยเขาไ
มาก
ม
ด้รับรู้ความเป็นแม่เต็ม100% จริงๆนะ
จริงๆพี่เอก
ๆจริงค่ะ
คือเรานึกภาพออกว่าส่งลูกไปเสร็จปุ๊บก็แม่ไม่ไปไหนหรอกวนเวียนอยู่แถวนั้น
ใจมันผูก
แล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนั้น นั่นหัวใจเราอยู่ตรงนั้นใช
ก็ไปแอบดูไปแอบ่ดู
ใช่ค่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากการ take care ดูแลอย่างอื่นแล้วเนี่ยแน่นอนเรื่องการทำอาหาร
ค่ะ
ได้ทำอาหารให้ลูกทานด้วยไหม
ตอนที่เขาเล็กๆอะค่ะ ได้ทำเพราะว่า
อืม
มันง่าย
ค่ะ
<laughs> ก็แบบฟักทองนึ่งกล้วยบดอะไรแบบเนี้ยคือมันง่าย
อ๋อ
อ่า
ๆแต่พอแบบลูกเริ่มโตอะไรเงี้ยคือบอกเลยว่าเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นก็จะเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงกับป๊าป๊าเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าทำกับข้าวเป็นเหรอ
ชอบมากทำกับข้าวตลอดทั้งวันทั้งคืนทำกับข้าว
เนาะ
ใช่ค่ะ
พบกลับกัน
เออ
ใช่กลับกันค่ะ
เอออ่า
แสดงว่าคุณพ่อก็ทำอาหารอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบทำ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์ครับ
เยอะแยะ
เวลาอยู่ที่บ้านน่ะคุณแม่หรือว่าป๊าป๊าทำกับข้าวกินอร่อย
ป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าของป๊าป๊าอร่อยไหม
อร่อย
แล้วของหม่าม้าของแม่น่ะอร่อยไหม
ค่ะ อร่อยค่ะ
อ้าวแสดงว่าอร่อยคู่สิ
นี่ เอาใจ
อร่อยทั้งสองคนดิ
อยู่เป็นแล้วอ่ะ
เออ
เพราะแม่ก็เอาสูตรมาจากป๊าป๊าค่ะ
อ่า
อยู่เป็นแล้วอ่ะ
แล้วน้องพิมพ์ชอบเล่นกับใครระหว่างกับป๊าป๊า
กับคุณแม่
กับแม่
ชอบเล่นกับป๊าป๊า
เอ
ค่ะ
ชอบเล่นกับป๊าป๊าเอาแล้วกับแม่ล่ะ
อ
ก็คุณแม่ชอบทำงาน
คุณแม่ชอบทำงาน
คุณแม่ชอบทำงาน
อ๋อ
คือช่วงหลังเยอะแบบรับงานเยอะ
แล้วป๊าป๊าไม่เข้าวงไม่ลาวงการเลยเหรอไม่เล่นเลยเหรอ
ก็ ป๊าป๊าก็คือเพิ่งถ่ายจบไปเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้สลับกันแต่ช่วงนี้จะเป็นยุ้ยเยอะกว่าอย่างเงี้
อืม
แล้วคุณตาเห่อไหม
ยก็ต้องสลับกัน มากค่ะ <laughs> คือที่เห่อเนี่ยเพราะว่าเหมือนมาเติมเต็มคุณตาอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
ว่าน้องเขามาเกิดมาตอนที่คุณแม่เริ่มป่วยแล้วก็เลยแบบเป็นช่วงที่คุณพ่อจะ
อืม เริ่ม
เศร้าๆเหม่อๆลอยๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่พอน้องพริมอยู่น้องพริมเริ่มพูดเยอะเนี่ยพ่อไม่มีเวลาได้เศร้า
มา
<laughs> ไม่มีเวลาได้คิดเครียดอะไรอย่างอื่นเพราะว่า
ใช้คำว่าเริ่มพูดเยอะแสดงว่าน้องพูดเก่งมาก
โอ้ยตลอดเวลาเลยค่ะซนมากเหมือนเด็กผู้ชายแล้วก็ชวนเล่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณตา
ชวนคุณตา
อ๋อ
จะนอนใช่ค่ะน้องพิม
เล่น ตาเล่นกับหลานเล่นอะไรบ้างอะ
ชวนคุณตาเล่นอะไรบ้างคะ
เออเล่นอะไรอ่ะ
ลูกบอลอย่างเดียวค่ะ
ลูกบอลอย่างเดียว
ลูกบอลลูกบอลแล้วก็อะไรอีกคุณหมอใช่ไหมคะ
ใครเป็นหมอ
ค่ะ
คุณหมอ
ใครเป็นหมอคุณตาเป็นหมอเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครเป็นหมอคะ
หนูเป็นหมู
หนูเป็นหมอแล้วคุณตาเป็นคนไข้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องฉีดยาไหมอ่ะ
ตรงค่ะ
ต้องฉีดตรงไหนอะคะ
ต้องฉีดยาด้วย
ตรง
อ๋
โอ้
นี้
อ
โอ
ตอนนี้ป่วยไหมอะจะได้ฉีดยา
้
ไม่ป่วย
ไม่ป่วยเออ
อ่ะ เดี๋ยวยุ้ยพาหลานไปดูยายทวด
ค่ะ
อ่า
สองคน
ค่ะ
กำลังเป็นเจ้าที่บ้านหลังนี้เลยอ่ะ
<laughs>
ต้องทำความเคารพ
กำลังเตรียม ต้องเตรียมทำของหวานไว้ให้หลานไว้ให้
อ่า
ค่ะ
น้องยุ้ยได้ทาน
เรายังไม่รู้เลยนะว่าเมนูเขาอะไรอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องพี่ก็ยังไม่รู้
เราต้องไปรู้พร้อมกัน
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวไปหายายทวดไป
ได้ค่ะ ค่ะไปค่ะไป
ไปลูกไป
มาแล
ป่านนี้ไม่รู้บ่น้ไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วแหละ
ว ใช่มาหนูมา
ไปดู
คุณยายคุณ
คุณ
ค่ะค่ะ
ยาย
ยายทวดยายทวดแล้ว
คุณยายทวด
โอ้คุณยายทำอะไร
ยายทวด
นี่ผ่าล้านหมากว้างนี่ผ่าล้านหมากว้างนี่
ยาย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
ลูกสวัสดี
ก่อนลูกสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
มามานี่ลูกมา
ะสวัสดีค่ะคุณยายทำอะไรอุ้ย
ะ คุณยายทำอะไรไว้ทำขนมเออ
อันนี้เป็นขนมอะไรนะแม่
ครองแครง
คลองแคลง
โอ้ยคองแคลงของโปรดพิมมี่เลย
เออ
น้องพิมทานเป็นไหมลูก
พิมเคยทำใช่ไหมคะ
เคยทำขนมด้วยเหรอ
ไปเรียนเฉยๆอะค่ะไปเรียนแล้วเขาก็จะมีสอนแบบ
อ๋อ
เนี่ย
นิดๆหน่อยๆให้น้องลองจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน
เละอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราอย่างนี้ยุ้ย
ค่ะ
ปล่อยให้ภูมิสถานท่านเจ้าที่ทั้งสองคนเนี่ย นั่งทำไปลวกกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าในครัวบ้านพี่เอกเพื่อทำกับข้าวให้น้องฟิล์มของยุ้ยมีเมนูอะไรคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีเต้าหู้ผัดหมูสับค่ะแล้ว
เดี๋ยวเต้าหู้ผัดหมูสับนี่ใครชอบ
น้องพิมพ์ชอบค่ะ
โอ้โหมียกมือเกือบโทษ โอ้เกือบต่อยลุงเลย
<laughs>
น้องฟิล์มชอบเหรอเต้าหู้หมูสับอะลูก
ชอบไหมคะ
เป็นสูตรของใครเนี่ย
ชอบค่ะ
สูตร
ป๊าป๊าเขาค่ะ
อ๋
อ๋อสูตรป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
อ
อ๋อ
แล้วคุณแม่เคยเห็นป๊าป๊าทำ
ทำบ่อยค่ะ
แล้วจะมาทำให้ลูกสาวทาน
ให้ป๊าป๊าสอนมาค่ะ
อ๋อ
แล้วเมนูอีกเมนูหนึ่ง
ได้ได้
ไม่หนูอยากช่วย
ข้าวผัดนิโกรค่ะกินมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
หนูต้องเลือก
อ่ะอันนี้สูตรใคร
อ๋อ
สูตรตั้งแต่คุณแม่ทุมค่ะแล้วก็ทุกบ้าน
อันนี้ generation ใหญ่เลย
ใช่ generation ใหญ่เลยค่ะ
สูตรของแม่ทุมแต่ก่อนที่จะไป ห้องครัวนะครับวันนี้เรามีของ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus มอบให้ คุณแม่ยุ้ยกับน้องพริมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละครับหนูๆทั้งสองคนเดี๋ยวเข้าไปในครัวแยกกันนะเราจะพาแขกไปที่ห้องรับแขกนะคะ
ค่ะ นะคะ
สนับสนุนโดยซอสไฮส์ ผลิตภัณฑ์เบบี้มายเฮลตี้พลัส
น้องพิมเคยเข้าครัวมาช่วยคุณแม่ทำแบบนี้ไหมคะลูกเคยไหมคะ
ค่ะ
แล้วน้องพิมทำอะไรได้บ้างอะคะ
หนูทำได้ทุกอย่าง
หนูทำได้ทุกอย่างไม่ค่อยคุยอะไรเท่าไหร่เลยอะ
โอ้โห การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันยากมากเพราะมันมีหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ใหม่น้องพิมนอนโรงพยาบาลครั้งแรกตอนอายุ6 เดือนหนูนี่เกาะประตูร้องไห้อยู่แบบคือมันพร้อมที่จะแบบ